โอเคนะครับ วิธีใช้ตัวนี้ก็คือเทปกาวนะครับ อันนี้เป็นเทปกาวสองนิ้วนะครับ วิธีใช้ก็ลูกค้าก็ใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดึงเทปผ่านนี่นะครับ แล้วก็ตัดเห็นไหมครับ ครับ ใช้งานได้จริงแล้วก็จะลองดูแปะ นี่นะครับ อ่าแล้วก็ อ่าไหมครับ ตัดขาดนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ใบมีดตัดเป็นรอย ถือว่าตัวนี้อ่า จะเป็นรุ่นย่อมเยาราคาถูก แต่เขาทำใบมีดมาถือว่าค่อนข้างคมนะครับ คมมากแล้วก็ ใช้งานได้ง่ายๆ ตัดขาดเห็นไหมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวตัดเทปรุ่นราคาย่อมเยานะครับ จะเป็นตัวตัดเทปพลาสติกนะครับ นะครับ อันนี้ถ่ายจากสินค้าจริงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ พลาสติกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีสันสดใสครับ สีชมพูฟ้าน่ารักนะครับ ก็สินค้าจะมาเป็นงานสดนะครับ คือทำออกมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีกล่องแพ็กเกจนะครับ เราจะเรียกว่างานสด ก็เวลาแพ็คส่งก็จะส่งไปทั้งอย่างนี้นะครับ ก็จะมี ส่งใส่ในกล่องพัสดุ หรือใส่ซองกันกระแทกให้อีกทีนะครับ จะเป็นงานสดเพราะนั้นจะมีรอยขูดรอยขีดอะไรอย่างเงี้ย รอยขนแมวอย่างนี้จะเป็นเรื่องปกติเล็กน้อยนะครับ ขอให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ทำราคามาขายแพงนะครับ ขายถูกๆแค่ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่คุณภาพใช้ได้แล้วก็ไอตัวใบมีด ฟันใบมีดก็ค่อนข้างคมนะครับ ถือว่าคมมาก เห็นไหมครับ คมมากเลยนะครับ แล้วก็วิธีการใส่เทปก็แบบนี้นะครับ ให้เอาเทปใส่ง่ายๆ แล้วก็ ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการใส่เทป ใส่เหมือนทั่วไปเลยครับ ไม่ยากอะไรนะครับ ใส่เทปนะครับ นี่นะครับ วิธีการใส่เทป